สวัสดีครับ ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับผมนะ มันเหลือเห็นแล้วแบบเหลืออดอะ ฝึกเอาเหรียญแต่รบจริงขี้ขลาด เปลืองงบที่สุด โอ้โหพี่ ไม่มีใครฝึกเอาเหรียญกันครับผม อ่า ไม่มีหรอก แต่เหรียญชายแดน เหรียญกล้าหาญน่ะ คุณต้องมาอยู่ตามชายแดน คุณต้องมารบจริงๆ คุณต้องมาอยู่ในพื้นที่ ถึงเจ้าเจ้าหน้าที่ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายรายวันครับทุกคน เสียชีวิตกันรายวัน อ่า แต่รบจริงขี้ขลาด ถ้าทหารไทยรบจริงขี้ขลาดนะ ผมบอกไว้เลย พี่ไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาพิมพ์ พูดพิมพ์ด่า พวกผมอยู่แบบนี้หรอกครับ เออ พี่ไม่มีแผ่นดินอยู่แล้ว พี่รู้รักหน่อยพี่ทหารไทยพี่เขาเสียสละเลือดเนื้อพี่ เพื่อที่ว่าจะให้พี่มายืนคอมเมนต์ด่าพวกผมนี่พี่ เออ ไปเท่าไหร่แล้วพี่ พี่ไม่เคยทำอะไรให้แบบบ้านเมือง ไม่เคยทำอะไรให้ประเทศพี่ก็อยู่สงบสงบพี่ อ่า ไม่ต้องไปด่า ถ้าพี่ไม่ให้กำลังใจพี่ พี่ก็อยู่เฉยๆพี่ เออ เปลืองงบที่สุดพี่ อ่า เปลืองงบไม่เปลืองงบพี่ ผมบอกไว้เลยพี่ การฝึกนะพี่นะ มันสำคัญพี่ เวลาเราไปปฏิบัติงานจริง ๆ นะผมนะ มันได้ใช้ทุกอย่าง เออ การฝึกคือการเรียนรู้ การที่แบบเราได้มีประสบการณ์ว่า เอ้ย ไอ้นี่เราผ่านมาแล้วนะ เอ้ย เหตุการณ์นี้เราต้องทำยังไง อ่า มันเป็นบทเรียนในการรบ เข้าใจนะ เอ้ย คอวย คิดวิเคราะห์แยกแยะหน่อยดิ เออ คอวยอ่ะ เออ ไม่ใช่มัวแต่แบบคอมเมนต์ว่า ด่า โอ้ย พี่เอ้ย อืม ขอโทษครับ จริงไหมทุกคน ไปครับ สวัสดีครับผม <laughs> อืม